สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพวกเราอยู่ร้านเครื่องปั้นดินเผายายโก้งนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ Let's go.
ทำเครื่องปั้นดินเผานะคะ จะใช้ดินเฉพาะถิ่น จะเป็นดินเหนียว ดินแม่น้ำคองค่ะ ขนมานวดกับทรายแม่น้ำโขง จะนวดผสมประมาณ สามถึงสี่ รอบ ที่นี่จะมีการขึ้นรูปอยู่ สาม แบบค่ะ หนึ่ง คือใช้มือปั้นสำหรับแจกันกับโถค่ะ สอง จะเป็นแป้นหมุนสำหรับถ้วยชามเพื่อความสมมาตร สาม เป็นหล่อแบบเทดินเหลวลงในแม่พิมพ์ค่ะ ต่อมาเราจะทำการเผาดิบ เผาประมาณ เจ็ดร้อยถึงเก้าร้อย องศาเซลเซียส เวลาในการเผา หนึ่ง วัน เพื่อทำให้แข็งแรงไม่เปราะแตกง่ายค่ะ
เฮ็ดมาตั้งแต่พ่อแต่แม่ พ่อแม่พาเฮ็ดแม่นี่เป็นหุ่นที่สาม จนว่าสิมีมีหุ่นที่สี่ก็สิมาสืบทอดไปอีกอยู่
ตั้งแต่ออกโรงเรียนชั้น ป สี่ บัดนี้ก็เท่าปัจจุบันนี่ล่ะก็เฮ็ดมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆจนว่าบ่ได้ไปทำงานไส
มีความอบอุ่นกับดิน เพราะเราได้คลุกคลีกับดินมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายแล้วจ้ะ
ทุกจังหวัดภาคอีสาน คันนอกจากอีสานเราก็ส่งประเทศลาว แม่สิได้อยู่เดือนละสองหมื่นหักค่าใช้จ่ายทุกอย่าง หักค่าคนงานหักเชื้อเพลิงหักวัตถุ ก็อยากให้พวกลูกๆ อันกระจายให้เพิ่นรู้ว่าบ้านเฮามีของดี ก็อยากให้เพิ่นมาเบิ่งเพราะว่าเฮาเฮ็ดแบบโบราณจริงๆ
อยากให้มาชม อยากให้มาฝึกหัด อยากให้มาเรียน อยากให้เขามาหลายๆ มาเบิ่ง มาสอบถาม
ก็อยากให้มาฝึกหัดปั้นนะ จะได้ มีฝีมือ <laughs> กับงานชิ้นนี้
แล้ววันนี้นะคะก็จบไปที่เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณครับ
When I had this crazy dream of waking up in your house on a San Francisco street. We tune out all the nasty weather, and it's something funny, you and me.